สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็มาถึงที่เกาะแฟโรแล้วนะฮะก็ ชุ่มฉ่ำฝนตกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลมแรงมากนะเราก็นั่งเครื่องมาจากไทยมาที่ เดนมาร์กนะครับประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงแล้วก็ต่อเครื่องมาที่นี่อีกประมาณสองชั่วโมงนะฮะแล้วก็ถึงเกาะแฟโรเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามได้มั้ง อ่าสวยมากนะครับอันนี้โรงแรมของเรา นะเป็นโรงแรมฮิลตัน ฮิลตันการ์เด้นฮิลนะครับอ่า ก็ คืนนี้เราจะพักที่นี่กันอ่าและก็คืนต่อไปรู้สึกประมาณ สองสาม คืนนะครับนอนที่นี่กันนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างเดี๋ยวตอนเย็นนี้นะครับ ก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อท่าเรือของเมืองทอยฮาวนะก็จะเป็นเอ่อ รัฐสภาเก่าที่เป็นสีแดงข้างหลังหลังคาก็จะเป็นหญ้าเห็นไหมสวยมากนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีความเก่าแก่ อ่าถือว่าที่สุดของที่นี่ก็ได้นะครับตั้งแต่หนึ่งปีหนึ่งพันแปดร้อยกว่าๆนะครับ ตรงนู้นรัฐสภาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าเรือในการแบบข้ามฟากไปแต่ละเกาะ นะครับ ลมแรงมากเลยนะครับไม่รู้ได้ยินเสียงลมหรือเปล่า นี่หลังคารัฐสภา คือ จะสังเกตได้ว่าหลังคาของที่เนี่ย คือทุกที่อ่ะมันจะแบบหลายๆที่นะมันจะเอ่อเขาเขาจะมีแบบหญ้า ที่อยู่บนหลังคาใช่ไหมเขาบอกว่า เออมันมันเป็นเหตุผลเรื่อง ความหนาวเย็นเนาะเอ่อที่เนี่ยเวลาฤดูหนาวมันจะหนาวยาวนานมาก แล้วก็ถ้ามีหญ้าอยู่บนหลังคามันจะแบบทำให้ อุ่นขึ้นนะเขาบอกเงี้ย ดูบรรยากาศโอ้โหเป็นตึกเก่าแก่นะอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะครับที่ผมดู ก็ มันก็เป็นไม้เดิมๆนะแล้วก็เขาก็มาทาสีใหม่ สีดำสีแดงเนาะสวยมาก มาถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านที่เรียกว่าชักโนวีสวยมาก โอเค ที่เห็นไกลๆเป็นแบบหินสองอันเห็นไหมไกลๆนู่นไกลลิบเลยก็คือเขาเรียกหินแบบพ่อมดแม่มดใช่ไหมมันจะแบบเป็น อะไรที่เป็นประวัติของเขาอะครับที่ยาวนานมาแล้ว ที่ไกด์บอกนะครับสวยมาก ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ น้ำตกฟอซ่านะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่ สวยมากเดี๋ยวไม่ดู นี่ยังไงสุดยอด บรรยากาศดีแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างสบายๆเมื่อกี้แดดมาแล้วนะฮะสวยมากเป็นน้ำตกที่เห็นนี่มันสองสามชั้นเลยนะที่ข้างบนนะครับมีข้างบนอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เมืองอะไรนะพี่
เดี๋ยวเดินลงไปตามทางนะฮะแล้วก็
มีสะพานสีแดงใช่ไหม
เนี่ยตามไกด์ไปครับ ข้ามสะพานสีแดงแดงๆเนี่ย
อ๋อโอเคอันนี้เขาเรียกเมืองอะไรนะพี่
อ่าเจิฟครับ
เมืองเจิฟเหนือสุดของเกาะนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่เมื่อเมื่อเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเหนือสุด อ๋อโอเค
เนี่ยข้ามสะพานที่หนึ่งไปทางขวาแล้วเสร็จแล้วเดินลงไปเรื่อยๆข้ามสะพานที่สองซ้ายมือ
โอเคได้ครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศวิวเมืองเจฟ ก็เป็นเมืองเล็กๆที่ถัดลงมา จากที่เราไปเมื่อเช้านี้นะครับ ความสวยของเมืองนี้ก็คือมันจะมีลำธาร ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ยเห็นเห็นลำธารไหมครับ ลำธารจะพาดผ่านกลางหมู่บ้านซึ่งสวยมาก เดี๋ยวเราไปชมเมืองใกล้ๆกันนะครับ มาเร็ว ตอนนี้ก็เดินขึ้นภูเขามานะครับ แล้วก็เมือง อยู่ข้างล่างนะ นี่ ซึ่งระยะทางก็ ที่จริงต้องขึ้นไปบนยอดนู้นนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ไหว เอาแบบ เบื้องต้นก่อน เพราะ ขึ้นสูงมันเหนื่อย นี่ก็ไม่ได้ฟิตร่างกายมาด้วยครับ เดินแป๊บเดียวก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เราก็ เดินมาที่จุดชมวิวจุดหนึ่งนะ เป็นวิวทะเลแล้วก็วิวบ้านสวยมาก มาดูกัน อ่านะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาดูโรงเบียร์นะครับ โรงเบียร์ก็คือเป็นเบียร์ของ The Beer of the Faroe นี่ของเราต้องวันนี้ไม่กินแอลกอฮอล์
ลองไหมครับ ลองไหมครับ
น้ำโค้กอะไร นี่โค้กแฟโร โค้กแฟโรครับ ก็เหมือนเหมือนก็อร่อยดีแบบ รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน ก็สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เอ่อวันนี้ที่จริงเราก็จะไปดู นกมัฟฟินที่เห็นภูเขาที่แหลมๆตรงนั้นใช่ไหม แต่ว่าเสียดายครับเพราะว่าเขาบอกมาว่าเอ่อคลื่นมันแรงมากนะผมเห็นตรงนี้มันเป็นแบบ เมฆแบบก้อนใหญ่เลยแล้วก็คลื่นมันแรงไม่สามารถออกเรือได้ ประเทศนี้เพื่อนๆข้อดีที่ผมเห็นชัดมากเลยนะก็ คือที่นี่มันจะมี น้ำตกเยอะมาก คือถ้าขับรถไปตรงไหน ไม่ว่าเกาะไหนทุกๆเอ่อไม่เกินห้าร้อยเมตรอ่ะจะเจอน้ำตก แล้วไหลออกมาข้างทางสวยมาก เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆถ้าไกลๆเนี่ยที่เห็นรู้เห็นหรือเปล่าเห็นไหมน้ำตก นี่ก็น้ำตก แล้วก็นู่นก็น้ำตกโอ้โหเยอะมาก นะมันเป็นประเทศที่น้ำตกเยอะมากแล้วก็ ธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์เพราะมีคนน้อยมากนะครับ อ่ามาดูนี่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 เป็ดเป็ด โอ้
อยากถ่ายกับนก
เราอยู่เมืองเบอร์นะครับแล้วก็ เอ่อที่นี่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะแล้วก็ธรรมชาติดีมากอันนี้ ก็ยังมีน้ำตกอีกแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่า คือเมืองเนี่ยแบบน้ำตกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เอ่อเยอะมาก ก็มาถึงแล้วนะครับเอ่อเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตก มูลานฟอซ่ากันก็คือเป็นไฮไลท์ที่นี่เลยก็คือจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจาก ภูเขาใช่ไหมแล้วก็มันลงในทะเลเลยนะครับมันไม่ได้ลงแบบ ค่อยๆไหลลงมาแต่มันทิ้งดิ่งลงมาเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็คือบรรยากาศที่หมู่บ้านของเขานะครับสวยมาก แฟโรขอต้อนรับนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตก ฟอซ่า เป็นหนึ่งหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับ สวยมาก สังเกตหมู่บ้านข้างหลังนะครับ จะมีหมู่บ้านข้างหลังด้วย และน้ำตกที่นี่ก็คือฮวงจุ้ยดีมาก คือตกลงในทะเลนะครับ นี่ก็โบสถ์เก่านะครับของเมืองนี้น่าจะเป็นโบสถ์ ที่ไกด์บอกก็คือเป็นโบสถ์ที่สร้างตั้งแต่สมัยไวกิ้งนะครับ ก็หลังคาก็ได้พังไปหมดแล้ว เหลือแต่หิน ก็สวัสดีเช้าวัน สุดท้ายที่ อยู่ในเที่ยวในเกาะแฟโรนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบิน เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ เดนมาร์กนะครับ แล้วก็อีก แล้วก็ไปพักเดนมาร์กหนึ่งคืน แล้วก็รุ่งเช้าก็ นั่งเครื่องบินต่อไปที่กรีนแลนด์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่สนามบิน ของเกาะแฟโรนะครับ เป็นสนามบินเล็กๆเนาะ แล้วก็ นี่ฟ้าเพิ่งเปิดเมื่อกี้แบบมีหมอกแล้วก็เมฆเต็มเลยนะครับ เครื่องบินลงไม่ได้ตอนนี้ delay ไป สองสาม ชั่วโมงแล้ว ก็เขาบอกเป็นปกติของที่นี่ครับ คือ ชั่วโมงนี้ฝนตกอีกชั่วโมงแดดออกอะไรเงี้ยลมแรงเนี่ยไว้ตอนขามาเนี่ยแบบพอลง landing ลงมาก่อนที่จะถึงเนี่ยเมฆเยอะมากลมแรงมากครับแบบ น่ากลัวมากเลยครับก็ผมก็ ก็นั่งภาวนาเนาะว่าอย่าให้เกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามัน มันน่ากลัวนะครับเพราะว่าลมแรงมากที่นี่ กัปตันเขาเก่งมากครับเอาเครื่องลงได้แล้วก็รันเวย์ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับแบบ สำหรับเครื่องเล็กเท่านั้น เนี่ยมูเลยเนี่ยมูเลย อร่อยอ่ะ ก็อยู่ที่กรุงโคเปนเฮเกนแล้วนะครับกลับมาจากแฟโรแล้ว เดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเงือกน้อยนะ เขาบอกว่าถ้ามาโคเปนเฮเกนไม่มาเงือกน้อยถือว่าไม่ถึงนะ คนเยอะมากวันนี้ นะครับก็จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนางเงือกตัวนี้ นะก็คือคนจะมาดูกันเยอะมาก
โคถุง
เขาเรียกชุดอะไรนะพี่อันนี้
Seafood platter
Seafood platter โอ้โหดูนะ ก็นี่เป็นบรรยากาศยามพลบค่ำนะครับของ ท่าเรือนะครับที่เป็นแหล่งที่คนมาชอบเที่ยวกันเยอะที่สุดเห็นไหมครับสวยมาก ก็เปิดไฟกันแล้วก็จะมีเรือวิ่งด้วย ร้านไอติมร้านนี้นะครับเป็นร้านแบบ กิมมิคของที่นี่นะเรามาดูกัน อืม โหคนเยอะมาก วันนี้ก็มาเช็คอินนะครับ เพื่อเดินทางไปกรีนแลนด์กันนะครับ ก็คือเป็นเครื่องบินเหมาลำ